ได้เวลากู้รอบแล้วครับ เมื่อคืนไม่ได้กู้ มาดูหน่อย โอ้โหนู่นครับรอบ แต่ขยะรู้สึกว่าจะเต็มรอบแล้วจะได้ปูหรือเปล่า ขยะเยอะแบบนี้ โอ้ยดู ขยะเต็มไปหมดเลยครับ เฮ้ย โอ้ย งานเข้าสิครับนี่ เจอปูโอ้ยสองตัวเลยครับ โอ้ยแจ๋วแจ๋ว ขยะเยอะแบบนี้มีปูได้ยังไงวะ โอ้ยหมานเลยครับ อย่างนี้หมานโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ไซส์นี้เลย อีกตัวต้องปล่อยครับตัวเล็ก โอ้โห โอ้โหมันออกก่อน มันออกก่อน อืม นี่ครับ ไซส์นี้เลย จับได้แล้วโอ้ย ต่ำกว่าสามสี่ขีดครับ โอ้ยวันนี้ได้สองตัว ติดเลยโอ้ โหสีนี้ไม่ต้องพูดถึงความแน่น แม่ไม่ยอมปล่อยจนด้วยโอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โหดูอากามอากาม นั่นนะสู้สู้สู้ เดี๋ยวหาไม้กดก่อน สู้ครับสู้ กดไม่อยู่ หืม โอ้ยอลังการอีกแล้วครับโอ้สีตินิมแน่นปากนิบเขาบอก อย่านิ้วไปเยเด็ดขาดนะครับ ใช้แบบนี้ โอ้โห มาแล้วเรา โอเคครับเดี๋ยวมัดก่อน เดี๋ยวดูอีกตัวถ้าเล็กไปก็ปล่อยครับ สองตัวเลยครับ โอ้ใช้ได้ครับตัวนี้กระเทย ไม่เล็กนะฮะตัวนี้ มันก็จะเล็ก ตัวเมื่อกี้มันแลดูโต จะหนีจะหนี หาไม้กดก่อน ไม้กดอยู่ไหนเอาไม้กดอยู่นี่ หนีครับจะหนีจะหนีจะหนีครับ เคลียร์เคลียร์ สู้ แจ๋วครับ นี่โอ้กระเทยแน่นไปอ่ะ โอ้โหดู สมราคาครับ ขนาดรอบขยะเต็มรอบแบบนี้ยังได้ตัวแล้ว มากู้ซะสายเลยกลัวใครจะแอบกู้ไปแล้ว แต่ก็ยังมีตัวติดอยู่ ถือว่าเจ๋งครับ งามใส่จริงๆได้คู่เลยทีเดียว ไปครับดูลูกต่อไป